ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ เพื่อนๆชาวเฟซด้วย แล้วก็ลูกค้าร้านเสื้อผ้า meily Shop นะคะ ค่ะ นี่ก็จะมารีวิวเรื่องทรงผมเนาะ พอดีเปลี่ยนทรงผมแล้ว เปลี่ยนนิดนึง เป็นตัดหน้าม้า เขาบอกว่าตัดหน้าม้าแล้วน่าจะเด็กลง ตอนแรกคิดว่าจะตัดสั้นไปเลย แต่สั้นไปเลยมันก็จะแบบ น้องเนี่ย อ่า มันจะแบบบานๆหรือเปล่า กลัวไม่เข้ากับหน้า ก็เลยตัดหน้าม้าซะเลยนะคะ ประเด็นคือไม่เท่ากันด้วย เนื่องจากว่าตัดเองนะคะ อ่า ไม่รู้ว่าหน้าเด็กลงหรือว่าเพิ่มอายุเข้าไปอีกนะคะ ลองยังไงก็ใครสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนลุคนะคะ ลองเปลี่ยนดูได้เลยนะคะ เพื่อความแบ๊วของเรา <laughs> อ่า อ่าเนาะ แต่ว่าสีผมก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มีโบด้วย ใหญ่มากมาย อยากจะแบ๊วกับเขาบ้างนะ ได้แค่นี้แหละ ในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย